สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตัวที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นไม้มะริดนะครับ เป็นไม้ที่สวยที่สุด แล้วก็เป็นไม้ที่แพงที่สุดนะครับ โดยปกติถ้าเป็นค่ายอื่นทำปืนยิงปลาทำตัวพันท้ายต่างๆนี่ราคาปืนก็น่าจะวิ่งอยู่หลักหมื่นขึ้นนะฮะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับค่ายผมนะฮะผมทำเป็นราคาโปรนะครับก็ไม่แพง เป็นตัวงานหนังสติ๊กท็อป ราคาก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณสัก สี่พัน ถึง ห้าพัน มีแถมอุปกรณ์ครบหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้ดูคร่าวๆไปก่อนนะ ประกอบวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะ เป็นตัวเป็นตนนะครับ น่าจะเสร็จ เดี๋ยวผมจะส่งงานเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง ฝากกดติดตามไว้นะครับพี่นะ สวยมากมีงานชุดนี้ มีทั้งหมดอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าพันท้ายนะครับ แต่ที่เห็นเนี่ยก็เป็นตัวสิบตัวแรกก่อนที่ที่ทำเสร็จก่อนนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันว่า มันเป็นแบบนี้นะ สวยมากนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นงานดิบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเก็บขัดงานละเอียดแล้วก็เก็บงานต่างๆ ก็จะ ได้มาชมกัน